ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้ สื่อเทียร์หนึ่งออกมาตำหนิเอ็นโกโลกองเต้หลังจากถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกับเรอัลมาดริด นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องราวของตระกูลริกเกตส์เป็นตัวเต็งที่จะฮุบเชลซีเนื่องด้วยเหตุผลอะไร แล้วก็มีเรื่องของดีแคนไรซ์ครับที่น่าจะมีโอกาสย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาท ห้าบาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีในยามเช้าแบบนี้ครับในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งวันนี้แน่นอนคงมีประเด็นดราม่าของเอ็นโกโลกองเต้เรื่องราวของดีแคนไรซ์แล้วก็เรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจเอามาฝากให้กับผู้ฟังได้รับฟังกันเยอะแยะเหมือนเดิมนะครับ ก็ก่อนที่จะไปติดตาม Blues Today ในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Two Tone สีแบบนี้ครับ หรือว่าอยากจะไปลอง Test Drive นะฮะรถที่เป็นในรูปแบบของครอบครัวนะครับ ไปลองกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าลองคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดา ใครที่อยากจะสดชื่นกับการดูฟุตบอลตลอด เก้าสิบ นาที แนะนำให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้นะครับ แล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วย จะมีคอนเทนต์เรื่องราวของเชลซีรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในนั้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่ะมาดูกันที่เรื่องราวข่าวของเชลซีวันนี้หน่อยครับ มีมาพอสมควรเลยนะครับ ก็มีเรื่องของเมสันเมาส์ครับออกมาทวีตนะครับ บอกว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะวิเคราะห์เกมที่เราแพ้แบบนั้นครับ แต่พวกเราคือเชลซี เกมมันยังไม่จบครับ กำลังใจจากพวกคุณจะกระตุ้นให้เราเดินหน้าต่อ เราจะต่อสู้ เพื่อพวกคุณและกลับมาทำผลงานให้ดีให้ได้นะครับ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะสำหรับทางเมสันเมาส์นะครับ นอกจากนี้เมสันเมาส์ยังให้สัมภาษณ์ถึงโอกาสในการเข้ารอบของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกว่ามันเป็นภูเขาลูกมหึมาที่เราต้องปีนนะครับ แต่พวกเราคือเชลซีและ ถ้าจะมีทีมไหนที่ทำแบบนั้นได้ ทีมนั้นก็คือทีมของเราครับ เราจะใส่เต็มที่ เพราะเรามีความกระหายและความต้องการอยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ขณะที่ติโบกูตัวครับ ออกมาให้สัมภาษณ์ปกป้องเอดูอาร์เมนดี้ครับ บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อคุณจ่ายบอลแย่ๆออกไป เพราะถ้าคุณเป็นผู้รักษาประตูคือไม่มีใครอยู่ข้างหลังคุณ คู่แข่งจะฉกบอลไปยิงประตูได้ เมนดี้ไม่ควรถูกตำหนิ แต่ความผิดพลาดของผู้รักษาประตูจะถูกตำหนิอย่างหนักเสมอนะครับ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของติโบกุตัวที่มาจากนิซ่าคินเซล่านะครับ อันนี้ก็ปกป้องเกินนะครับ ถ้าผิดก็คือผิดจริงๆนะฮะ เพราะว่ามันสามารถทำให้เกมเปลี่ยนได้เลย สถานการณ์ สองหนึ่ง กับ สามหนึ่ง นี่ต่างกันนะครับ แต่เข้าใจครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูเหมือนกันเนี่ย เขาก็ต้องพยายามช่วยกัน protect ในตำแหน่งนี้นะครับ แต่ ถ้าเห็นจากสภาพตรงนั้นเนี่ยผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะครับไม่ใช่ว่าผิดแล้วมาปกป้องไม่งั้นโอ้โหถ้าผิดแล้วปกป้องก็จะไม่มีการแก้ไขนะครับขณะเดียวกันเลียมโทมี่ครับให้ทัศนะว่าแม้ว่าเลอกิฟเนี่ยจะให้คะแนนคริสเตียนพูลิซิชแค่สองคะแนนครับซึ่งสาเหตุน่าจะมาจากการที่เขาโดนเปลี่ยนตัวออกตอนพักครึ่งแต่ความสำเร็จหรือความล้มเหลวในสนามไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักเตะคนใดคนหนึ่งนะครับผมก็เห็นด้วยนะฮะพูลิซิชยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับโดนเปลี่ยนตัวเร็วไปหน่อยนะครับช่วงหลังนี่เลียมโทนี่นี่ถือว่าเป็นสื่อ tier ระดับต้นๆที่ผมค่อนข้างจะให้เครดิตพอสมควรเพราะแกคอมเมนต์ค่อนข้างจะตรงนะครับเคสนี้ก็ใช่นะครับพูลิซิชยังแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปนะฮะตอนช่วงพักครึ่งนะครับขณะที่ เอ่อเลกิฟส์เนี่ยชอบให้คะแนนนักเตะแบบจุ๋มจิ๋มมานานแล้วนะครับเช่นพวกเอ็นโกโลกองเต้เคยได้แค่สามเต็มสิบในนัดที่ฝรั่งเศสคว้าแชมป์โลกในปี สองพันสิบแปด นะครับขนาดได้แชมป์โลกนะฮะแกได้คะแนนแค่สามเต็มสิบเองนะครับขณะที่ลิซ่าคินเซล่าครับออกมาให้ทัศนะอย่างละเอียดพูดถึงฟอร์มนักเตะเชลซีว่ามันง่ายที่จะตำหนิโรเมลูลูคาคูครับเพราะสิ่งที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ และง่ายที่จะตำหนิเมนดี้เพราะเขาเล่นพลาดหรือแม้แต่กระทั่งตำหนิคริสเตนเซนที่กำลังจะย้ายไปบาร์เซโลนาแต่จุดหนึ่งอันนี้ผมอยากให้ฟังนะครับ แต่ความจริงที่น่าเศร้ามากๆนักเตะที่แฟนๆรักอย่างเอ็นโกโลกองเต้เล่นไม่ออกมาสักพักใหญ่แล้วนะครับสถิติหลายอย่างของเขาในเกมเจอมาดริดเนี่ยมันดูไม่ดีเลยเกมคืนนั้นเนี่ยการถูกเปลี่ยนตัวออกเร็วที่สุดของกองเต้ในการเล่นกับเชลซีโดยทีมอ้างว่าเป็นเรื่องแท็กติกนอกจากนี้ทูเคิลเองก็ยังหนุนหลังนักเตะให้รีบเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้สักทีแต่ทูเคิลเองก็แบกนักเตะไม่ไหวแล้วนะครับซึ่งนิซ่าคินเซล่าให้สถิติแบบนี้ครับเขาบอกว่ากองเต้เนี่ยมีความแม่นยำในการจ่ายบอลต่ำที่สุดในบรรดากองกลางของเชลซีกองเต้เลี้ยงบอลไม่สำเร็จแม้แต่ครั้งเดียวเข้าแท็กเกิลสำเร็จเพียงหนึ่งครั้งตัดบอลได้เพียงหนึ่งครั้งและเคลียร์บอลได้เพียงหนึ่งครั้งมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่นักเตะคนอื่นจะก้าวขึ้นมาแทนและปล่อยให้เขามีโอกาสได้ทบทวนเพื่อเรียกพลังกลับมานะครับเรื่องนี้ผมขอ เอ่อแสดงความเห็นนิดนึงหลายคนเข้าใจครับอาจจะใช้เหตุผลเรื่องของเอ่อเป็นเดือนรอมฎอนด้วยนะฮะจากการถือศีลอดหรือว่าเป็นเรื่องที่หลายคนก็มองว่าเขาเคยเล่นดี ตรงนี้ผมเคยพูดไปแล้วครับถ้าเราสังเกตอะเรื่องของเอ็นโกโลกองเต้กับการจ่ายบอลระยะสั้นหรือการพาสบอล complete สถิติในการพาสบอล complete ของเอ็นโกโลกองเต้ต่ำมากๆนะครับไม่ใช่แค่ปีนี้นะครับจริงๆเป็นมาสักพักแล้วแล้วผมก็เคยพูดแล้วแต่หลายคนอาจจะไม่เชื่ออาจจะไปหลายคนผมเข้าใจครับมองความน่ารักของกองเต้ในการเล่นในสนามมองการน่ารักของกองเต้ในการใช้ชีวิตข้างนอกเราต้องพยายามแยกนะครับมันคนละส่วนนะครับผลงานในสนามกับผลงานในการลงเล่นต่างกันนะฮะเหมือนคุณทำงานในออฟฟิศเนี่ยคุณซื้อขนมมาฝากเพื่อนทุกวันคุณเอ่อมีอะไรก็ ดูแลเพื่อนพนักงานดูแลเพื่อนแม่บ้านแต่คุณทำงานไม่ได้ จ็อบที่เจ้านายสั่งให้ทำคุณทำไม่ได้ ต้องแยกกันคนละส่วนนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเอ็นโกโลกองเต้แต่ถ้าเราสังเกตดีๆว่าเขาเป็นมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในเคสตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนยังรู้สึก ที่จะเสียดายผมไม่ได้บอกเรื่องของการโละเขาออกจากทีมนะครับเก็บเขาไว้แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขให้ได้และผมก็ยังเคยพูดถึงเรื่องของดีแคนไรซ์มาโดยตลอดนะครับอย่าลืมครับทีมต้องเน้นผลงานอย่าเน้นที่นักเตะคนใดคนหนึ่งนะครับอันนี้ผมพยายามบอกนะครับว่าทำไมผมชี้แจงเรื่องของเอ็นโกโลกองเต้ไปหลายครั้งแล้วด้วยนะครับขณะเดียวกันนะครับเอ่อเรื่องของการซื้อขายทีมเรนกรุ๊ปเนี่ยหวังว่าจะจัดการดีลที่มูลค่า สามพันสี่ร้อย ล้านปอนด์ให้กับเชลซีแต่ราคาการประมูลซื้อสโมสรแบบ final เนี่ยอาจจะต่ำกว่านั้นเล็กน้อยนะครับนอกจากนี้ตระกูลริกเกตเนี่ยได้เปรียบเทียบการแข่งขันการประมูลการซื้อเชลซีครับเนื่องจากพวกเขามีเงินทุนที่พร้อมกว่าและพวกเขาผ่านการประเมินทรัพย์สินและหนี้สินไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับก็เลยทำให้ตระกูลริกเกตเนี่ยได้เปรียบในการซื้อเชลซีเนื่องจากเงินทุนมากกว่าเจ้าอื่นๆนะฮะนอกจากนี้ ซี บี เอส Sport รายงานว่ากลุ่มทุนของริกเกตเนี่ยอาจมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในครับแม้ว่าแผนการตอนแรกคือการให้ตระกูลเป็นผู้ถือหุ้นหลักให้กับทีมเชลซีโดยตอนนี้อาจกลายเป็นเคนกริฟฟิธที่จะถือหุ้นในสัดส่วนที่เยอะกว่านะครับขณะที่ข่าวอื่นที่น่าสนใจครับ Inside Football รายงานว่า ทาง ผู้อำนวยการของทีมกอสเตเป้ครับทีมดังจากตุรกีเนี่ยได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือเรื่องโรมันอับราโมวิชจะเทคโอเวอร์สโมสรของเขาว่าไม่เป็นความจริงนะครับข่าวลือพวกนี้ไม่จริงมันเป็นเรื่องที่สื่อนั่งเทียนเขียนกันไปเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปลือนะฮะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะครับเรื่องราวของดีแคนไรซ์สังเกตว่าข่าวนี้เริ่มออกมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับล่าสุดไนตี้มินส์ครับ พูดถึงเรื่องของเอเย่นของดีแคนไรซ์เนี่ยแสดง ทีท่าอย่างชัดเจนให้เวสต์แฮมเห็นว่าปีนี้คือจังหวะที่เหมาะสมที่นักเตะจะย้ายออกเพื่อโอกาสในการค้าแข้งโดยมีแมนยูพร้อมทุ่มเงินทำลายสถิติเพื่อคว้าตัวในขณะที่เชลซีก็พร้อมแย่งตัวนักเตะเช่นกันนะฮะจับตาดูซัมเมอร์ให้ดีครับออเรเลียงชัวเมนี่ดีแคนไรซ์ คิเลนเอบัปเป้แล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ผมเชื่อว่าในสี่คนนี้น่าจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นแล้วก็ดีแคนไรซ์ถ้าเราจำกันได้ไรซ์ก็เคยออกมาพูดในลักษณะแบบนี้ทีนึงและมีเรื่องของเดวิดมอยส์ที่ออกมาพูดค่าตัวจากร้อยล้านเป็นร้อยห้าสิบการพูดในเชิงสัญลักษณ์แบบนี้มันส่งสัญญาณเหมือนกันนะครับว่ามีโอกาสที่ ดีแคนไรซ์จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วยิ่งถ้าพาเวสต์แฮมไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้ยิ่งปิดสวยๆด้วยการเป็นแชมป์ยูโรปาลีกได้นี่ผมว่าย้ายแน่นอนสำหรับดีแคนไรซ์เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ดีแคนไรซ์ ไปแทนที่แฟร์นันดินโญในแมนซิตี้หรือไปสลับสับเปลี่ยนเล่นกับโรดรีพุ่งตรงฮะทั้งแมนยูเชลซีอย่าพลาดกับดีลนี้ถ้าดีแคนไรซ์ไปลงเอยกับแมนซิตี้เมื่อไหร่บอกเลยครับมีโอกาสผูกขาด Premier League อย่างแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้ข่าวน่าจะครบถ้วนประเด็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องราวของนิซ่าคิเซล่ากับเรื่องของเอ็นโกโลกองเต้นะครับอย่าลืมทุกอย่างอย่างที่ผมพูดครับเรามองไปที่สถิติการเปลี่ยนตัวกองเต้ออกในเกมกับเรอัลมาดริดเนี่ยแสดงว่าโทมัสทูเคิลมองเห็นนะครับย้ำอีกครั้งนะผมก็ยังชอบพฤติกรรมชอบวิธีการของเอ็นโกโลกองเต้อยากให้เก็บเขาไว้เพียงแต่ว่าเราต้องหาคนที่เข้ามาเสริมและก็คนที่มันใช้งานได้จริงๆกับทีมนะครับอ่ะใครมีความเห็นเรื่องของกองเต้อย่างไรคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องราวของดีแคนไรซ์ที่บอกไป เอ่อเราต้องจ่ายเงินขนาดนั้นหรือเปล่าเนี่ยลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะฮะพูดคุยกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันเหมือนเดิมวันนี้ขออนุญาตงดเชลซีดีเดย์นะครับเนื่องจากผมมีรายการ Before the Game ทาง True Vision ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับรายการจะมีตอนสองทุ่มนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ